ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทช่อง YouTube ค่ะแพตตี้ช็อปค่ะสนใจ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นี้นะ ราคาโปรโมชั่นผ้าไหมทอยกดอกหกตะกอไม่มีหน้านาง ไม่มีคลุย หนึ่งร้อยเซนติเมตรคูณสองเมตร เบอร์ดอเด็กสามทอออกมาจากกี่ทอเลยค่ะอาบน้ำยาแล้วพร้อมนำไปตัดหรือว่านุ่งสดได้เลยนะคะ สีสันสดใสทอยกดอก เม็ดอะไรเนาะเม็ดมะยมหรือเม็ดพริกไทยนี่แหละค่ะ ดูไกลๆนะคะอ่ะให้ชมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะอ่ะทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ นี่เลยค่ะ สวยไหมสีสันสดใส สนใจทักโทร ไอ ดี ไลน์ นี่คือท้องผ้าทั้งหมดของ หนึ่งร้อยคูณสองเมตรค่ะ เวลาอยู่ในตัวคนผ้าไหมจะสวยมากๆๆๆเลย ช่วงนี้นางแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปั่นวิวเลยค่ะ สนใจอย่าลืมนะคะ เพราะว่าเป็นราคาพิเศษเห็นก่อนได้ก่อน ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์แพตตี้ช็อป ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม โปรโมชั่นสำหรับทอหกตะกอยกดอกไม่มีหน้านางไม่มีคลุยสอง เอ่อ หนึ่งร้อยเซนติเมตรคูณสองเมตรค่ะ เบอร์ดอเด็กสี่ โทนผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ดาวกระจาย สวยมากเลยงานทอคุณภาพนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จาก สามพันสองร้อย บอกขายเด้อ ขาย สองพันเก้าร้อย อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยสนใจนะคะ ยกดอกเม็ดพริกไทยสนใจทักโทร ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยค่ะ เห็นก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยทั่วโลกนี้ ถ้าไม่กดติดตามช่องเวลาลงคลิปนี้จะไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรีบดูว่าขายภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม ปกติจาก สามสิบสอง ไม่ขายค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดในในช่วงนี้ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยสวยมากๆเลยสีม่วง รีบโทรมานะจ๊ะ ใครเห็นก่อนได้ก่อนเลยจ้า ค่ะติ้งนาวติ้งนาวสวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์แพตตี้ช็อปค่ะ ขายออนไลน์ผ่าน YouTube ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม เป็นทอหกตะกอยกดอกไม่มีหน้านางชายคลุยนะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรคูณสองเมตร โปรโมชั่นจาก สามพันสองร้อย ไม่ขายขาย สองพันเก้าร้อย อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทย เบอร์ดอเด็กห้าหัวท้องผ้าเป็นออกโทนสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นลายนพเก้าผืนจริงสวยมากๆ เพราะว่าเพิ่งลงมาจากกี่ทอค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผ้าไหมสุรินทร์ที่ไม่มีหน้านางไม่มีครุยและทอยกดอกหกตะกอนี่นะคะ สวยงามสุดๆ เดี๋ยวพาชมใกล้ๆกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ หรือว่าทอยกดอกอะไรเนาะทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ นี่ค่ะ มัดหมี่สวยไหมสนใจทักมาค่ะ ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์แพตตี้ช็อปออนไลน์ผ่าน YouTube จ้ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นี้นะ เป็นทอหกตะกอยกดอกอลายลูกแก้ว เป็นดอกมะเขือสำหรับลายผ้าไหมทอยกดอกลูกแก้ว หนึ่งร้อยเซนติเมตรคูณสองเมตรค่ะ สีเคมีเป็นลายโบราณแล้วก็เป็นยาลายยอดฮิตติดชาร์ตนี่ค่ะทอสอดริมด้วย ราคาพิเศษจากโปรโมชั่นนะ สามสองบ่ขายบ่ขายเด้อขาย สองพันเก้า อาบน้ำยาพร้อมส่ง แล้วก็พร้อมโอนแล้วก็พร้อม <laughs> อย่างว่าพร้อมแพ็คถึงบ้านท่านเลยค่ะ สนใจทักโทร ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ ผู้ใดเห็นก่อนได้ก่อนเด้อเพราะว่ามีผืนเดียวค่ะนี่ทอยกดอก ลายลูกแก้วแล้วก็มัดหมี่สวยทอสวย ดอกมะเขือหรือว่าปากกาดรอปนะคะ สนใจทักโทร ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ ใครโทรมาก่อนก็จะได้รับสิทธิ์นั้นก่อนเลยจ้า ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์แพตตี้ช็อปค่ะ โปรโมชั่นสำหรับทอยกอ่าทอยกดอกหกตะกอไม่มีหน้านางไม่มีขลุ่ยค่ะ เบอร์ดอเด็กเจ็ดค่ะ ทองผ้าเป็นสีม่วงค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าทอยกดอกอะไรนี่ค่ะ เดี๋ยวใช้ดูใกล้ๆเลยนะ คุณผู้ชมดูได้ค่ะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ราคาพิเศษสอง สองเก้า อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยค่ะ ปกติสามสองไม่ขายค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดในช่วงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆเลยในการทอยกดอกแล้วก็ลายเม็ดพริกไทยด้วยค่ะ สนใจใครเห็นก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด ผ้าไหมเพิ่งลงมาจากกี่ทอค่ะ นี่ค่ะเนี่ยอยู่ในนางแบบช่วงนี้นางแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> กินอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ สนใจเห็นก่อนได้ก่อนทักมาเลยจ้าคุณผู้ชมจ๋า